สวัสดีครับ เจอกันกับ เอ็น เอ พี นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็มีตัวปืนเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นกล่องคุณคุณไหมเอ่ย ตัวนี้ก็คือ CZ นะครับ วันนี้เรามีเจ้าตัวปืน CZ P-10 C NATO มาให้ดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาแกะกล่องไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตามสไตล์ CZ นะ จะเปิดก็ต้องแบบกดตรงนี้ไว้ นั่นแหละครับ โอเค ภายในกล่องก็จะมีนะครับ มาตรฐานเลย มีกุญแจล็อกปืนนะครับ แล้วก็มีแมนนวลหรือว่าคู่มืออยู่ด้านในนะครับ CZ นะ แล้วก็เออชอบอย่างเลยก็ให้กระสุนไดไฟเรามาใช้ด้วยนี่นะครับ เป็นกระสุนไดไฟนะครับที่เอามาให้ มีแส้นะครับ แล้วก็ชุดล้างปืน เออ ตามสไตล์ของ CZ เลย ตอนนี้ backstrap ด้านท้ายนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามือเล็กมือใหญ่ก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นมือของตัวเองนะ ก่อนอื่นจะทำอะไรกับตัวปืนนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ให้ดูเลยนะครับ อ่ะมา ด้านไกลไปที่ทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยแล้ว อ่ะ เรามาเคลียร์กล่องกันแล้วก็มาดูรายละเอียดตัวปืนกันดีกว่า
ก่อนจะดูรายละเอียดตัวปืนเนี่ยครับเราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าปืนตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ CZ P-10 Series NATO นะครับ เป็น NATO Series นะครับ ก็จะมี CZ P-10 C NATO พี สิบ เอฟ NATO อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถูกผลิตขึ้นเพื่อประจำการในกองทัพ หรือว่าในหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้รับการรับรองจาก NATO นะครับ ผ่านกฎเรียบร้อยนะครับ ผ่านมาตรฐานของ NATO เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ก็ มีความแข็งแรงทนทาน กระทัดรัดทนต่อทุกสภาพอากาศนะครับ เพื่อการใช้งานจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงๆ มีความเชื่อถือได้สมรรถนะสูงนะครับ นี่จึงเป็นปืนที่เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดอีกหนึ่งกระบอกเลยนะครับ CZ P-10 NATO Series นะครับนะเดี๋ยวยังไงก็ไปดูรายละเอียดตัวปืนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
มา ตัวปืนนะครับ CZ P-10 C NATO นะครับ ก็ใช้กระสุน เก้าคูณสิบเก้า นะครับ NATO นะครับ นี่เลยรายละเอียดตัวปืนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนขนาดไซส์ compact นะครับ ไซส์ compact ลำกล้องขนาด สี่ นิ้วนะครับลำกล้องขนาด สี่ นิ้วบรรจุที่ต้องบอกว่าดกมากนะครับ อยู่ที่ สิบห้า นัดบวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ นี่เลย ดูตัว magazine นะครับ สีดำนะครับ และรายละเอียดตัวปืนทางด้านหน้านะครับ นี่เป็น serration ด้านหน้านะครับ หรือว่าลายกันลื่นด้านหน้านะครับ เวลาจับขึ้นลำนะครับ ลายกันลื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะให้มาคมพอสมควรนะครับ คมพอสมควร แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มีลาย Picatinny ติด dot ติดไฟฉายได้นะครับ ติด dot ติดไฟฉายได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นลายกันลื่นนะครับ เป็น checker ด้านข้างนะครับอ่าเวลา grip ปืนประมาณนี้เลยนิ้วโป้งวางได้นะครับนิ้วโป้งวางได้เลย ถัดมาก็เป็นตัวปลดนะครับ ถอดปืนนะครับ ถอดประกอบปืน ฝั่งนี้ก็จะมีคันปลดค้างลูกเลื่อนนะครับ นี่นะ ค้างนะครับ แล้วก็ปลด อ่ะประมาณนี้นะครับ ฝั่งท่านด้านด้านท้ายนะครับ ก็จะมี serration ลายกันลื่นนะครับ มี serration ด้านหลังนะครับ นี่ให้มาค่อนข้างที่จะสูงและคมนะครับ เป็นลายลึกมาประมาณนี้ คือจับอันนี้ผมแนะนำว่าจับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่เคยชินนะ แต่เขาลบมุมมาแล้วนะ เขาลบมุมมาแล้วนะ อาจจะมีการแบบจับบ่อยๆ อาจจะช้ำได้ อาจจะถลอกได้นะครับ ด้านหน้าตัวปืนนะครับ มีการปาดลบมุมมาเรียบร้อยนะครับ เวลาชักเข้าชักออกซองนะครับ แล้วก็ตัวปืนจะไม่เหลี่ยมนะครับ จะมีการปาดข้างเข้ามานะครับ นี่ทำมุมนะครับ ทำมุมประมาณนี้แหลมไปด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตัวปืนเหล็กของ CZ เดิมๆเพราะว่าสไลด์เนี่ยให้มาเป็นสไลด์สไลด์เต็มนะครับ สไลด์เต็มนะครับ นี่นะครับ ของเดิมนะครับจะเป็นเฟรมหุ้มสไลด์ ซึ่งสไลด์เนี่ยจะเล็กมากนะครับ แล้วก็ CZ เนี่ยมาทำเป็นปืนโพลิเมอร์แล้วค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายดายนะครับ ส่วนไกนะครับเป็นไกแบบ self action นะครับ ลองขึ้นลำนะครับ ลองขึ้นลำไกจะกระดกขึ้นมานะครับ ซึ่งอของ CZ เนี่ยเคลมว่าไกดีกว่าของ Glock นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ผมผมบอกว่าผมในความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วแต่คนจะชอบได้นะครับ บางคนก็ชอบของ Glock บางคนก็ชอบของ CZ นะ อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ ไม่ได้บอกว่าอันไหนจะดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ใต้ของไกด้านหน้าของไกนะครับ มีลายการลื่นเช่นกันสำหรับท่านที่อยากจะ grip แน่นขึ้นอาจจะใช้นิ้วเกี่ยวนะครับ ประมาณนี้ อ่าเกี่ยวให้แน่นขึ้นได้ เป็นการคุมปืนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับอ่า ตัวนี้มีการ undercut ใต้ของไกไปเรียบร้อยนะ ก็คือจะสามารถ grip ได้สูงประมาณนี้ ergonomic ด้ามมือ เข้ากับมือได้อย่างดีนะครับ ตามสไตล์ CZ เลย CZ เนี่ยใครจับก็ได้ครับ เข้ามือหมดนะครับ ยืนยัน ถ้าไม่พอดีมี back strap ด้านท้ายนะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ มือใหญ่มือเล็กสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ อืม ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วด้ามนะครับ ด้านหน้านะครับ มีลายนะครับ อันนี้ทำเป็นหนามขึ้นมาเล็กน้อยนะทำเป็นหนามขึ้นมาเล็กน้อย ไม่แทงมากนะครับ ให้ความรู้สึกที่แบบว่าอาจจะดูเหมือนคม แต่ก็ยังสามารถจับได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ ตัดมาที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ทิเทียมนะครับ ศูนย์ทิเทียม ด้านหลังนะครับ เป็นศูนย์ต่อสู้นะครับ ให้มาสามดอทเรียงเหมือนกัน เป็นทิเทียมเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือมีลาย serration นะครับ เหมือนกันเลย คล้ายๆกับฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็มีลายพิคาทินี่ติดอุปกรณ์นะครับ มีลายกันลื่น อ่าลำกล้องก็ลำกล้องเขาเนี่ยสี่นิ้ว เป็นลำกล้องโค้ hammer forged นะครับลำกล้องทุบเย็นเรียกได้ว่าเป็นลำกล้องคุณภาพเลย มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากนะครับ มีความแม่นยำสูงมาก ขอหลังปลอกนะครับ ตรงนี้ขอหลังปลอก แล้วก็ serration ด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกัน ส่วนปุ่มปลดแม็กนะครับ ตรงนี้ถ้าใคร ไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนฝั่งได้ ซึ่งจะบอกว่าของเดิมของอ่า CZ P สิบ C เนี่ยใน gen แรกๆเนี่ยจะทำมาสองฝั่ง เดี๋ยวผมจะมีอีกกระบอกมาเปรียบเทียบให้ดูนะ จะมีสองฝั่งนะ นี่เลย ส่วนตัวแมกกาซีนนะครับ ให้ดูตัวแมกกาซีน บรรจุได้ สิบห้า นัดนะครับ สิบห้า นัด แล้วก็ท้าย เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะไม่เป็นโลหะ ลิ้นผมชอบตรงนี้แหละ ลิ้นก็คือเป็นลิ้นแดง สมมุติว่าเรา ยิงหมดแล้ว เราเห็นได้เลยว่าไม่มีลูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าลิ้นสีแดงนะครับ ชัดเจนนะครับ คือจะมีบางลูกที่แบบว่าเป็นลูกสีดำก็มีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลิ้นสีดำเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นว่าลูกมันอยู่ในรังเพลิงนะครับ ลูกมันอยู่ในแมกกาซีน แต่ว่าเราปลด ไปอย่างเงี้ยลูกมันก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นบางลูกเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ สีแดงจะมีแค่ลูกดัมมี่เท่านั้น ยกเว้นจะทำขึ้นมาเองนะ เอาไว้ใช้งานนะครับ มาพูดถึงเรื่องน้ำหนักไกบ้าง นะครับ อันนี้เป็นปืนระบบเข็มพุ่งเนาะ น้ำหนักไกลองวัดดูนะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ น้ำหนักไกอยู่ที่หกปอนด์เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของปืนอะไรก็บอกทีเดียวนะครับอยู่ที่หกปอนด์นะครับ ห้าถึงหก ปอนด์เนาะ จะไม่เกินนี้ ก็จัดอยู่ในประเภทปืนการกีฬาเฝ้าบ้านเฝ้าสวนแล้วก็ยิงสถานการณ์ยิงต่อสู้ได้นะครับตัวนี้สวยงาม อ่าเป็นปืนที่ได้รับการรับรองจาก NATO แล้วเรียบร้อยนะครับปืนใหม่ๆ อ่าให้แนะนำนะครับบางท่านเนี่ยรับปืนมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะเฮ้ยอะไรวะปืนใหม่ทำไมติดขัดนะครับปืนทุกกระบอกนะต้องทำการรันด้วยนะครับเพราะว่ากลไกข้างในเขาเนี่ยยังแข็งอยู่นะครับยังแข็งอยู่ นะ โอเคก็พามาดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องน้ำหนักตัวปืนดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เป็นตัวคอมแพคนะน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดร้อย ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะครับประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม น้ำหนักตัวปืนรวมแมกกาซีนนะโอเค ทีนี้ผมจะเอาปืนอีกกระบอกมาเปรียบเทียบกันนะครับตัวนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็น CZ P-10C เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็น P-10C ตัวธรรมดาเนาะอันนี้เป็น gen แรกๆเลยนะครับ gen แรกๆเลย จะบอกไว้ก่อนว่าความแตกต่างของ gen แรกกับ gen สองเนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลย <laughs> ว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ก็จะมีการปรับปรุงหลายๆหลายๆหลายๆจุดนะครับอย่างเช่นกลไกการทำงานแล้วก็ ปุ่มปลดแม็กแล้วก็เรื่องศูนย์นะครับประมาณนี้อาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็ gen หนึ่ง gen สองเนี่ย อาจจะคล้ายๆกันนะอยู่ที่ล็อตการสั่งเข้ามาด้วยว่ามันอยู่ประมาณไหนเพราะว่าแต่ละร้านเขาก็ออเดอร์เข้ามาไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ มาดูจุดที่หนึ่งที่มันไม่เหมือนกันเลยนะระหว่าง gen หนึ่งกับ gen สองอันนี้เอามาเปรียบเทียบเฉยๆนะ ก็คือในเรื่องของปุ่มปลดแม็กอันนี้จะมีแค่ฝั่งเดียวอันนี้ให้เรียกเปลี่ยนเอานะครับนี่ ให้เรียกเปลี่ยนเอาอันนี้ gen หนึ่งจะมีสองข้างเลยสองข้างเลยนะครับ อ่า ที่เขาไม่ชอบ gen หนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อ่ากลไกการทำงานเนี่ยยังไม่ลงตัวนะครับก็เลยต้องมี gen สองออกมานะครับอย่างนี้สมมติว่าผมจะปลดแม็ก อ่ะสังเกตอะไรไหม ว่า มันมีความแข็งแล้วก็ยากหน่อย อ่ะ อันนี้คือเป็นตัว NATO ซึ่งเป็นตัว gen ใหม่แล้วแล้วก็ปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วดูการปลดแม็ก ชัดเจนนะครับดูการปลดแม็กอ่าไวมากฉะนั้นเนี่ยกลไกการทำงานต่างๆเนี่ยเขาก็ปรับปรุงมานะครับ จะแตกต่างกันไม่กี่จุดนะครับจะปรับปรุงเรื่องการทำงานของตัวปืนแล้วก็อ่าเรื่องเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเช่นปุ่มปลดแม็กอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่นะอันนี้จบในตัว Gen หนึ่ง Gen สองนะว่ามันต่างกันยังไงคือแทบจะแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันยกเว้นระบบการทำงานแล้วก็อ่าความการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นปุ่มนั้นปุ่มนี้นะครับอาจจะเป็นศูนย์เป็นนู่นนี่นั่นไปนะครับ ส่วนระบบไกต่างๆนี่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ไกก็คมเหมือนกัน นะครับไกก็คมเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นศูนย์เดิมที่เป็นศูนย์ต่อสู้เนาะสามดอทเรียงแต่ตัวนี้จะเป็นศูนย์เรืองแสงธรรมดาต้องอ่าให้เขาเห็นแสงก่อนเขาถึงรับแสงมาเขาถึงจะส่องสว่างในตอนกลางคืนได้นะครับถ้าไม่รับแสงก็นี่คือข้อเสียของเขาเหมือนกัน ตัดมาที่ CZ P-10 C NATO นะครับศูนย์ จะเห็นได้ว่าเป็นสามหลอดเรียงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นศูนย์ทิเทียม ในเวลากลางคืนเนี่ยสามารถเห็นชัดมากและชัดเจนมาก ตรงศูนย์หน้านะครับเป็นทิเทียมกลมๆนะ ทิเทียมกลมๆตอนกลางคืนเนี่ยจะชัดมากครับ อันนี้เป็นตอนกลางวันนอนถ่ายถ่ายให้เห็นไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สิ่งที่ CZ P-10 C NATO เพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือสีนะครับ สังเกตสีนะ อ่ะให้ดูใกล้ๆกันสีนะ เห็นความแตกต่างของสีไหมเอ่ย ถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นเลย ด้านบนเป็นตัวธรรมดา ด้านล่างเป็นตัว NATO นะครับ มีการพ่นเคลือบสีที่ดีขึ้นนะครับทำให้อ่าช่วยเรื่องความทนทานลุยได้เยอะขึ้นสมบุกสมบันเยอะขึ้นนะครับ แล้วเฟรมของเขาเนี่ยแข็งแรงแล้วทั้งสองตัว อันไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าเป็นเฟรมอ่าโพลิเมอร์เสริมใยแก้วนะครับ นี่ เป็นเป็นนะครับโพลิเมอร์เสริมใยแก้วนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับนี่ ความทนทานนะผมว่าสองรุ่นนี้โอเคนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ย ถ้าซื้อ gen สองไม่ได้ก็เอา gen แรกไปปรับปรุงก็ได้นะครับ ก็เอา gen แรกไปปรับปรุงก็ได้ ผมก็ว่ามันก็เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ นะ ตัวปืนใหม่ๆอาจจะปลดยากหน่อยนะครับ แต่ใช้ไปนานๆก็ค่อนข้างจะโอเค แต่ gen สองเขาปรับปรุงมาแล้ว อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตัว NATO เนาะ gen สองวันนี้ไม่มีให้ดูนะครับ ก็เลย ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็ของ CZ เนาะ มีปุ่มนะครับปลดค้างลูก ปลดค้างสไลด์นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ใช้ได้สองมือเลย ก็สำหรับตัว NATO เนี่ย ถ้าถนัดปลดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะปลดแมกกาซีนอีกฝั่งหนึ่งก็ย้ายได้นะครับ ตัวนี้สามารถย้ายได้เนาะ ส่วนตัวปลดค้าง สไลด์ทำมาสองฝั่งไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีปัญหาเนาะ ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรที่เพิ่มเติมนอกนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งอันแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับคนที่อ่ามือใหม่นะครับ ไม่รู้ว่า มาซื้ออาจจะกลัวโดนหลอกนะครับ อาจจะกลัวโดนหลอกได้นะครับ สังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้นะ CZ P-10 C เก้าคูณสิบเก้า NATO นะครับ เก้าคูณสิบเก้า NATO ตรงนี้คืออะไร ตรงที่บอกว่าข้อมูลทุกอย่างในตัวปืนจะอยู่ตรงนี้หมด จะไม่สามารถหลอกได้ ถ้าตัวปืนเลขตัวปืนแล้วก็ตรงที่โค้ดตรงบาร์ตรงนั้นนะไม่ตรงกันนะครับ แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะครับ มันต้องตรงกัน เพราะว่าถ้ามาจากโรงงานเลยเนี่ย มันต้องตรงกันนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อ่าไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจลองดูนะครับ เขาจะบอกรายละเอียดทั้งสีทั้งรุ่นแล้วก็เลขต่างๆมันต้องตรงกันนะครับสำหรับตัวโค้ดที่ให้มาตรงนั้นนะครับ อ่ะมาดูกันเรื่องของ ช่วงราคาของเขาเนาะตัวนี้ CZ P-10 C NATO นะครับ ผมทราบมาคร่าวๆนะครับตัวนี้สวัสดิการกรมการปกครองอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับสวัสดิการกรมการปกครองอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท และหน้าร้านประชาชนทั่วไปทราบมาคร่าวๆของผมเลย รู้สึกว่าจะอยู่ที่แปดถ้วนนะแปดถ้วน ซึ่งช่วงราคาถ้าเทียบกับ Glock หรือว่าตัวอื่นเนี่ย Glock เขาค่อนข้างที่จะไปไกลแล้วไปไกลแล้ว สำหรับผมเนี่ย ผมจะเรียกของถูกและดีไว้ก่อน <laughs> อันนี้ไม่ได้ชี้ทางนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่ได้แบบชี้ไปทางใดทางหนึ่งนะสำหรับท่านที่ชอบก๊อกก็ซื้อก๊อกไปประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้เขาทำมาตีก๊อกก็แหละพูดง่ายๆทำมาตีก๊อกเลย สำหรับการใช้งานผมก็ลองดูแล้วผมก็โอเคนะไปยิงมาหลายรอบแล้วตัวนี้ก็ยังชอบอยู่นะครับก็ยังชอบอยู่ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ